ตบไปเลย ตบไปเลยไปเลย ตบไปเลย ตบไปเลยเอาไปเลย
เชิญอย่ามา
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง MR หลิว Channel นะครับสำหรับ ช่องเราในวันนี้อยู่ในเกม Minecraft แต่ไม่ได้มาเล่นซีรีส์ นะครับเอาชีวิตรอด Minecraft ยุคกลางของเราอีกแล้วนะครับ พอดี นะครับมีปัญหาเกี่ยวกับซีรีส์เรา นะครับ คือซีรีส์เราเนี่ยมันลง mod แล้วมัน mod ไม่ตรงกับเวอร์ชั่นของเรา นะครับ แล้วมันเกิดความผิดพลาดของเกมแล้วก็ map เราก็ไม่สามารถเข้าได้นะครับ เพราะว่ามันมี 10 mod นะครับใน map นี้แล้วก็เราก็ได้ทำการเสีย นะครับขอแถลงว่าเราได้เสีย map เอาชีวิตรอด Minecraft ยุคกลางเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่เธอไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนเราจะทำการ เริ่มนะครับซีรีส์ใหม่ของเรา นะครับใน part หน้า นะครับมาติดตามกันว่าซีรีส์เอาชีวิตรอด Minecraft ของเราจะเป็นซีรีส์อะไร นะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ไปติดตามชมนะครับ ซีรีส์ต่อไปของเราแต่สัญญาว่าถ้าสมมุติ เราได้ Minecraft 1.20 มา ถ้าผมเปลี่ยนใจไปเล่น 1.20 นะครับ ผมจะนำ เขาเรียกว่าอะไรนะครับนำซีรีส์เอาชีวิตรอดนะครับ Minecraft ยุคกลางของเรา กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแน่ครับ แต่ตอนนี้เราได้เสีย นะครับ map ที่เราใช้เล่นนะครับMinecraft ยุคกลางทำให้ดูมาดูเนี่ยอันนี้คือแรกใช่ไหมครับปึ๊บ นะครับ เราเสียการเอาชีวิตรอดใน Minecraft ยุคกลางของเราไปไม่เป็นไร นะครับไม่ต้องเสียใจเรามีแค่ part แรก part เดียวแล้วก็เสียมันไป ถือว่าเป็นซีรีส์ที่เราเอาง่ายแบบเอาวันไว้ดีกว่า เราจะไปเล่นซีรีส์ใหม่กันนะครับ ซีรีส์ต่อไปไปติดตามชมนะครับสำหรับนะวันนี้นะครับ ผมขอโทษทุกคนนะครับสำหรับซีรีส์นี้ นะครับ แต่เราไปติดตามซีรีส์ใหม่นะครับ เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ bye ทุกคน ไม่เป็นไร เราจะเริ่มทำซีรีส์ใหม่แน่นอน นะครับ บ๊ายบายครับ
ตบไปเลย ตบไปเลยไปเลย ตบไปเลย ตบไปเลยเอาไปเลย
เชิญอย่ามา